ทำให้ฉันรักใครกันที่มาอยู่ในความฝัน
สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ
คนที่ฉัน
วันนี้ ครูก้อยก็จะมาแนะนำนะคะการ
ก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอความรักหน้าตาประมาณไหน
เข้าเรียนออนไลน์โดยใช้โปรแกรม Line meeting โปรแกรม Line meeting นะคะ
ความรักก็ใจดีก็ใจ
ใช้ง่ายและก็สะดวกเข้าถึงง่าย
เก็บซ่อนความ
สำหรับผู้ปกครองทุกท่านนะคะ สามารถ
หน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอกล่องหนึ่งใบใส่ความลับ
เข้ากลุ่มแล้วกดที่ลิงก์การเรียนการสอนได้เลยค่ะ
กับกุญแจ
จากนั้นนะคะเปิดกล้องโดยกดปุ่มสีเขียว
มาให้เธอ
เข้ามาแล้วนะคะ
กักเอาไว้เก็บเอาไว้กะเซอร์ไพรส์ให้เธอแค่เอาเอง
กดเริ่ม สำคัญที่สุดเลยนะคะข้างล่างนะคะปุ่มไมค์ให้กดปิดไมค์ค่ะ
อาจบอกไม่ได้หรอกความลับ ว่ามีความรักอยู่ข้างใน
จากนั้นเราก็เรียนกันเลย
ถ้าเธอนั้นอยากจะเห็นอยากจะรู้ เธอต้องให้ด้วยใจ ของเธอ
ที่สำคัญอย่าลืมปิดไมค์นะคะ
ที่
เพราะว่าถ้าไม่ปิดไมค์อาจจะมีเสียงแทรก และอาจทำให้คุณครูนะคะ ได้ยินเสียงแบบนี้
ไปซอยเขาปรับปรุงวง มานั่งสุมหัวเนี่ยเว้าแต่เรื่องไร้สาระ หาเรียกหาการหางานให้เจ้าของบ่ได้พากันนั่งนะ
หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อผู้ปกครองไม่มากก็น้อยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากคณะครูและผู้บริหาร โรงเรียนประชาบำรุง ขอให้มีความสุขกับการเรียนออนไลน์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เอาอีกแล้วคนใจร้าย ที่ผ่านมาทุกที ต้องเจ็บปวดทุกที